วันนี้เรามาทำปุ๋ยหมักกัน ส่วนผสมก็ประกอบด้วยขี้วัว แกบขี้ไก่ แล้วก็ใบไม้ส่วนใหญ่เราจะใช้ใบก้ามปูเป็นหลักนะคะ ก็สัดส่วนอย่างละเท่ากัน เอานำมากองนะคะ เป็นชั้นๆ ก่อนที่จะสับเพื่อคลุกเคล้าโดยโรยด้วย ลำละเอียดนะคะ เพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์ หลังจากนั้นช่วงเราคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราก็จะราดน้ำหมักไปด้วยนะคะราดน้ำหมักไปด้วยหรือราดน้ำเปล่าไปด้วย แล้วก็ให้มีความชื้นกำดูนะคะ ให้มีความชื้นประมาณ 60% นะคะ คือกำมาแล้วมันจะเป็นก้อนนะคะ ไม่ร่วงนะคะกำมาแล้วมันจะเป็นก้อนไม่ร่วงนี่นะคะ ลักษณะความชื้น 60% นะคะ หลังจากนั้นก็พอคลุกเคล้าให้เข้าดีเสร็จทั้งกองก็ปิด
ใช้พอดอหนึ่ง
นะคะ ในการ ราดด้วยจุลินทรีย์เนี่ยเราก็ใช้พด.1ของสถานีพัฒนาที่ดิน นะคะ เป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะคะ ก็ย้ำว่าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็กองไว้คลุมด้วยพลาสติกนะคะ หรือว่าเป็นผ้าคลุมพลาสติก หมักไว้ก็ประมาณเดือนหนึ่งช่วงก่อนถึงเดือนหนึ่งเราก็มีการเปิดแล้วก็กลับกองสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้จนเย็นก็ถือว่าเป็นกระบวนการย่อยสลายมันสำเร็จแล้ว ก็เก็บนะคะใส่กระสอบเพื่อนำมาไว้ใช้ในแปลงนะคะ ก็เก็บไว้ใส่กระสอบอย่างนี้นะคะ ก็นำเสนอโดยจ่าเหน่งนะคะ เกษตรอินทรีย์สวัสดีค่ะ